สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม 2565 นะคะ ดร.แต๋วก็เอารูปภาพ การทอผ้ามาให้ดูนะคะ เพราะว่าลองมาฟังความฝันของ แม่นุชนะคะ ว่าแม่นุชฝันยังไงเนาะ ดร.แต๋วถึงเอา กี่กระตุกมาให้ดูนะคะอันนี้คือเป็นการทอผ้านะคะ มาฟังความฝันของแม่นุชกันนะ
ครับ
วันนี้เอาไหมเนาะ
ครับ
มันสิคือโอ้จะว่าบ่เคยฝันแบบนี้จึงได้จะมีจะฝัน
ฝันว่าจังไดแม่
เออฝันว่าไปถอนกา
ครับ
ไปถอนกาฝนก็ตกฟ้าคือห้องคือหยังบัดนี้ฝนก็เศร้าบัดนี้
ครับ
ฝนเศร้าก็ไปถอนกาตัวแม่สิดำหน้ากันเลยว่า ไปถอนนะถอนไปถอนมาถอนผู้เดียวแล้วบ่มีไผไปนำใด
ครับ
นั่งถอนถอนถอนบัดนี้ จักอันพญาครุฑเพิ่นมาแต่ทางใด
ครับฝันเห็นพญาครุฑ
เออ มันแปลว่าอีหยังจ้ะว่า
อืม
เพิ่นเหาะลงมาเลยเด้เพิ่นโตดจึกลงมาเนาะเพิ่นเหาะก็เลี้ยวเห็นเจ้าของถอนกาไปถอนกามาก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะแล้วบ่มีหมู่นะ
ครับ
ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเพิ่นก็โตดเห็นเพิ่นบินตอนโตดจึกลงมา
ครับ
โตดลงมาแล้วเพิ่นว่าหยุดเพิ่นชี้หน้าจังซี่ล่ะหยุด เอ้าอีหยังล่ะเพิ่นเลยว่าทั้งย่านเพิ่นทั้งถอยเนาะ
ครับ
สิจับเจ้าเรื่องนี้ล่ะมาหาลักกาเขาเพิ่นว่า
อ๋อ
ก็เลยว่าโอ้ยบ่ได้ลักได้กาเจ้าของเสียวไปดำหน้าบ่แม่นหน้าเจ้าบ่แม่นอยู่ดี
ครับ
กล้าผู้อื่นเขาเจ้ามาลงเป็นหยังสิจับเจ้าแต่ไผล่ะสิมาจับพญาครุฑมันสิดำหน้ากันเลยว่า คือสิมีกาเถียงเพิ่นน่ะนะ
ครับ ครับ
เพิ่นว่าบ่ข่อยบ่มีกาดอกพูนเดี๋ยวเบิ่งเทิงๆพูนเพิ่นว่า
อืม
เลี้ยวไปแล้วว่ากินนารีอันเป็นคนน่ะเลยกินนารีน่ะ
ครับ
โอ้โตบินเซินอยู่ในท้องฟ้าน่ะ บินเซินเซินบินมีปีกมีหยังบิน
อืม
บัดนี้เพิ่นก็ว่าถ้ามึงก็สิลงมาจับเจ้าจะลากกาเพิ่นเอาก็เลยเถียงเพิ่นกินนารียังสิมีกาบ่มีกาดอกหาว่าไปตัวบ่เชื่อกะถามมึงเพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เหาะคนจึงมาสิมาจับบัดนี้จับแขนจับขาจับเบิดทุกคนเนาะ
ครับ
ถึงมาหกตัวน่ะ จับขึ้นมานี่เจ้าของก็เลยว่าหึมึงตั้งแต่อันพวกหมู่เพิ่นยังเหาะได้เพิ่นว่าจะความคิดเจ้าของนะ
ครับครับ
ของหมู่เพิ่นคือเหาะได้เจ้าของสิลองเหาะมึงก็น่าเพิ่นว่าก็เลยเหาะขึ้นไปจังซี่บ่หวิดดอกเพิ่นก็ดึงขาซักลง <laughs> ดึงซักลงซักลงนะ
ครับ
ดึงขานั่นบัดนี้แม่ก็เลยว่าแม่เคยฝันแต่กี้เคยฝันว่าเจ้าของเหาะแต่บ่มีคนจับเด้
อืม ครับ
บ่มีผู้ใดมาจับมาเว้ามาหยังเลยแม่ตีหกขาตั้งแต่สมัยเจ้าของเหาะเด้เคย
ครับครับ
เพราะว่ากินนารีน่ะมีหก
หก แล้วเพิ่นจับแม่นำเด้แม่
เพิ่นจับขาแม่นี่ล่ะ
สิมีเจ็ดนำบ่
จับก็จังว่าแม่ก็สิตีจังซี่ได้เว้าผู้เดียวแต่ตีอยู่ผู้เดียว
ถ้า ถ้า ครับถ้าแม่ตีแม่ก็ต้องตีกันไว้นำเด้ครับ
ตีกันไว้นำ คือตี
จับก็ต้องมีเจ็ดแน่นอนอยู่แล้ว
จับก็มีเจ็ดเพราะว่าเพิ่นดึงขานี่คือเหาะขึ้นไปแล้วแต่บ่วิดเพิ่นก็ดึงลงมาดึงลงมาจังซี่นะ
ครับ จับแม่ทั้งเจ็ดคนเลยบ่เออทั้งหกคนเลยบ่
หกคนเลยซากก็ซากผู้หนึงเอาแขนเอาขาเอาหยังดึงมาเลยสิบ่ให้เหาะนะ
ครับครับ
สิบ่ให้เหาะก็เลยเพิ่นก็เลยเฮ็ดจังซี่มันอันคนหนึงมันเป็นปัญหาแต่ว่า องค์หนึ่งมาเป็นพญาครุฑเนาะ
แม่นแม่น
พญาครุฑนี่สิแปลว่าหยังแต่ว่าแม่ก็บ่รู้
นี่เฮาก็บ่รู้ว่าตัวใดเนาะหรือว่าเป็น
แบบใดงูพญา
ผมก็บ่แน่ใจปานใด
บ่แน่ใจปานใดว่ามันสิเป็นแนวใด
ขอบคุณแม่นุชมากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ความฝันของแม่นุชก็จะเกี่ยวกับเรื่องของผ้า จะเป็นเรื่องของการทอผ้านะคะ ช่วงนี้จะเป็นเรื่องของผ้าโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่า ผ้าที่แม่นุชฝันเนี่ยจะเป็นผ้าพุมเรียงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เพราะว่าดร.แต๋วมองออกนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับลายผ้า ลายผ้าชื่อว่าลายกินรี แล้วก็ลายเชิงครุฑนะคะ ในฝันก็จะมีทั้งกินรีมีทั้งครุฑนะคะ แล้วก็ แม่นุชเนี่ยก็ไป ถอนกล้านะคะ ถอนกล้าก็คือถอนข้าวเขาเรียกว่าลายพุ่มเข้าบิน ลายพุ่มเข้าบิน เพราะว่าในฝันเนี่ยจะมีพญาครุฑนะบินมาเนาะ บินมาลงมานะ แล้วก็จะมาจับแม่นุช เพราะว่าเขาบอกว่าแม่นุชเนี่ยเหมือนเป็นขโมยกล้าของคนอื่น ไม่ใช่ของตัวแม่นุชเอง <laughs> ไม่ใช่ตัวของแม่นุชเอง เพราะว่าเขาบอกว่าดูแล้วไม่ใช่แบบหน้าตาของแม่นุชเนี่ยไม่ใช่แบบเหมือนคนอื่นไง เพราะว่าแม่นุชเนี่ยไม่ใช่ผ้าไง พอ ข้างบนเนี่ยมองเป็นกินรี กินรีเขาก็เป็นลายกินรีที่แบบจะต้องอยู่บนท้องฟ้าอะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของผ้าพุมเรียงนะคะ ก็คือผ้าลายกินรี ผ้าเชิงครุฑนะคะ แล้วครุฑเนี่ยจะมาจับเนี่ยจับก็หมายถึงเหมือนครุฑเนี่ยจะหมายถึงแบบตาสัญลักษณ์ของตำรวจก็ได้นะคะ เพราะว่าการจับเนี่ยก็คือ วันตำรวจไง วันตำรวจก็คือเลข 17 แบบนั้นนะคะ แล้วทีนี้เขาบอกว่าหลังจากพ.ศ. 2480 เป็นต้นมานะ เมื่อก่อนเนี่ยจะมีการทอผ้าด้วยมือ ทอใช้กี่มือทอนะ แล้วพอตอนหลังเขาก็มีกี่กระตุกการที่แม่นุชฝันว่าตัวเองอ่ะ จะอยากจะบินด้วย เขาเรียกว่าอยากจะลอย อยากจะเหาะขึ้นไปเนี่ย แล้วก็ทำเป็นแบบเหาะขึ้น ปรากฏว่าเหาะขึ้นได้นะ แล้วแต่ปรากฏว่า ก็มีนางกินรีต่างๆนั้นนะดึงขา เขาเรียกว่ากระตุกขาอย่างนั้นนะ กระตุกขากระตุกแขนก็หมายความว่ากี่กระตุกไง คือความฝันเนี่ยเขาจะให้เราแปลความให้ได้ว่าอันนี้มันหมายความว่ากี่กระตุกนะ เพราะว่าพอแม่นุชเนี่ยบินขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าลอยตัวขึ้นไปเนี่ยนะ <laughs> พวกกินรีต่างๆ เธอก็กระตุกขากระตุกแขนกระตุกขากระตุกแขนเขาหมายความว่าอันนั้นเป็นการทอผ้านะคะ ทอกี่กระตุกนะคะ อันนั้นเขาเรียกว่าทอกี่กระตุกลายกินรีกับลายครุฑนะคะ แล้วที่ครุฑมาจับเนี่ยเป็นเพราะว่าแม่นุชเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เป็น อะไรนะ ไม่ได้เป็น อยู่ในรูปของอยู่ในกลุ่มของ ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของผ้าไงแม่นุชเนี่ยแต่แม่นุชเนี่ยกำลัง ทำก้าเขาเรียกว่าถอนข้าวกันอยู่เนี่ยเขาหมายความว่าลายพุ่มเข้าบินอย่างนี้นะคะ ก็เลยคิดว่าหวยที่น่าสนใจนะคะ ก็อาจจะเป็นเลข 80 นะคะ 80 เป็นเลขที่น่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เลขที่น่าสนใจคือ 80980 780980 แล้วก็ข้างล่างอาจจะเป็น 12 หรือไม่ก็ 17 หรือไม่ก็ 27 แบบนั้นนะคะ ยังเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่างวดเนี้ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องของผ้านะคะ เพราะว่าวันที่ 12 คือวันนี้ 12 สิงหาคมเป็นวันผ้าไทยแห่งชาตินะคะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ แต่ละคนก็เลยจะฝันที่เกี่ยวกับผ้านะคะแต่อาจจะไม่รู้ว่าอันนี้มันหมายถึงผ้าไง และอย่างความฝันของปู่ขอนแก่นที่ฝันเห็นปลาช่อนนะปลาช่อนอเมซอนหูตัวมันใหญ่มากเลยนะคะ2ตัวนั้นนะแล้วมันติดเบ็ดมันติดเบ็ดนะคะ ก็นั่นแหละเขาเรียกว่าผ้าลายยกเบ็ดเพราะว่าแล้วยังมีฝันอีกที่มีของปู่ขอนแก่นเนาะที่ยังไม่ได้เล่าเนาะที่มีเด็ก5คนเอาปลามาให้ปู่2ตัวไปตกเบ็ดกันมานะเด็ก5คนนั้นนะไปตกเบ็ดกันมา5คนแล้วก็เอาปลามาให้ปู่โดยที่ปู่ก็ไม่อยากจะรับหรอกนะแต่มันเด็กมันไปกันแล้วอะมันไปกันแล้วเรามันถึงมาบอกว่าปู่ผมเอาปลาวางไว้ข้างหน้านั่นนะแล้วปรากฏว่ามันก็ยังเป็นปลาอันนั้นก็ยังอยู่ในเบ็ดอยู่นะในเลยก็เลยเหมือนกับว่า เป็นเรื่องของลายผ้ายกเบ็ดลายผ้ายกเบ็ดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ดร.แต๋วนะคะก็จะแปลความฝันไว้เป็นช่องของตัวเองเนื่องจากว่าเวลาไป คอมเมนต์หรือให้ความเห็นไว้ในช่องคนอื่นนะคะคนก็จะมาค่อนขอดนะคะเพราะว่าดร.แต๋วแปลความฝันไม่เหมือนคนอื่นเนื่องจากว่าดร.แต๋วเรียนหนังสือมาด้านนี้ก็เลยใช้วิชาการในการแปลความฝันนะคะก็อาจจะไม่เหมือนคนอื่นแต่คนก็ค่อนขอดนะคะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าดร.แต๋วได้ความรู้จากการแปลความฝันแล้วก็ได้เงินของตัวเองด้วยไม่ได้ไป ขอใครด้วยนะคะ